มาดิพีดลำเนาะน้องอ้อใส่โตะชุดงามๆมาเนาะ
จ้า คุณงามๆมาแล้ว
เออน้องอ้อกับน้องต้นบอลชัยน่ะใส่ชุดงามๆข้อยเห็นแม่ดาข้อยเห็นแม่ดาเป็นแม่ค้าทั้งเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
แม่นแล้ว
<laughs> หน้าเดียก็ให้ย้ำยางย้ำยางอยู่ทั้งร้อยไว้เอาหลาน โอ้ยจะเป็นยาก
เอาก็ยังวาอยู่
หลานก็ให้ตาปูตาโปเนาะผู้ใดบอกว่าให้เศร้าเขาไม่เศร้าเนาะ
แฮงไหายตืม บอกให้เศร้าแฮงไหายตืม
เราก็ยังบอกว่าเลย เพราะว่าตอนนี้เนาะ
อืม อืม
แม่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 บุญถิ่นนะใส่เสื้อของลูกที่ที่ทางโรงเรียนเนาะ
อ่าเพื่อนๆมารอส่งอะ อืม
นั่นแหละประจำแม่หนิงก็เลยบอกว่าทำไมถึงใส่แต่เสื้อของลูกมา
เออ
เอ้าอันนี้ว่าดีที่สุดสวยที่สุดเลย
เอาของ
เนาะ
<laughs> ใช่
เอาอันเอาเสื้อผ้านักเรียนลูกมาใส่จังซี่บ่เทิงเสื้อ
จริง
จ้า
กีฬาเขาจังซี่
จ้าลูกนั่นแหละเพราะว่ามันตัวใหญ่กับคนกระใส่
ข่อยก็ใส่คือกันได้ข่อยก็ใส่
อืม
มาก
คือกันได้
ใส่ของลูกเนาะ
ว่ามันง่ายสุดแล้วตัวนั้นน่ะขอยก็เลยใส่มาบ้านกกอกขอยก็ใส่เพราะว่าขอยไปหาหน่อไม้เนาะมันดำเนาะ
อืม นี่ เขียวตัดแดงนะคะแดงตัดเขียวนะคะ ฟ้าตัดขาว
ขอยก็เลยบ่ได้ใส่แล้ว
จัดไปนะคะแม่ดาแม่ถินมาส่งหนูนาด้วยจ้า
ทั้งดำทั้งทั้งเหม็นเหงื่อเนาะ
แล้วเพราะว่าสองรอบสามรอบตอนนั้น
อยู่ปากทางเข้าเข้านี่นะคะ
ปลาหน่อไม้เนาะยุ่งทั้งหินทั้งยุ่งทั้งเฝ้า
พูดคุยสนุกสนานกันนะคะ เรื่องเก่าๆเดิมๆสมัยเป็นเด็ก
เฝ้ายานมาท่านลูกค้าเนาะ
ทั้งเฝ้าย่านบ่ท่านอัน
เพิ่นโตมาด้วยกันนะคะเป็นเด็กมาด้วยกันที่
ที่นะ
ค่ะแล้ว
บ้านกกตูม
อยากให้
ยางขาย
อยากให้ลูกค้าได้หน่อไม้
เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกัน ไปโรงเรียนมั่งไม่ไปโรงเรียนมั่งนะคะ
สองครั้งคืน
หนังสือไม่สนนะคะ อ่านออกไม่ได้ออกไม่ออกไม่สน
ฟังเราคุยกันไปก็อย่าลืม
นี่ เขียนเส้นซื้อก็เป็นกับพ่อบ่
เป็นกำลังใจ
จ้า
เส้นซื้ออย่างเดียวพ่อ
นะคะเนาะเรา
อืมแต่เพื่อนก็เก่งนะคะ เก่งเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้
ตอนนี้ก็คุณภา
ด้วยการหาของ
ษาอังกฤษ
ป่าทำนาทำไร่ทำสวนเนาะ
นะคะ
ทำนาทำไร่ทำสวน
ถ้าไม่ได้มา ถ้าไม่ได้
การที่จะเอาเว้าเรื่องเฮ็ด YouTube บัดนี้บัดนี้ <laughs> การที่จะมา
ถ้าแค่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะไม่รู้ว่าจะได้ปลดหนี้หรือเปล่าเพราะว่าหนี้มันก็
การมาทำ YouTube นี่แบบ
หนี้ยืมสินมาเรื่อยๆเนาะแม่
เป็นเรื่องมึนตึ๊บมากว่ะ
หนี้ยืมสินมาเรื่อยๆแล้วเราก็แบบว่าผ่อนดอกไปไงแล้วบางที
<laughs> แม่บุญถินหนูนาถามว่าทำไมเจ้ามาทำ YouTube
มัน ไปส่งดอกมันไปมันไปทีละหน่อย
แม่บุญถินบอกว่า อยากขายของ
แล้วประมาณกับจ่ายแต่
เป็นแม่ค้าเนาะ เป็นแม่ค้าแล้วก็อยากขายของ เอ้ย เป็นแม่ค้าก่อน
พูดอยู่ประจำมาทำยูทูบได้ก็เพราะว่าลุงจิมนี่แหละ
ทั้งคู่เป็นแม่ค้าก่อนนะคะ ตลาดน้อยบ้านลุงพล
เขาบอกว่าเป็น ยูทูบหรือเปล่าตอนที่ เอฟ ซี เขาเขา นั่นแหละก็ยังว่าอยู่ประจำตอนนี้ก็ก็ไปบอกลุงจิมแล้วว่าลุงจิมจะโกรธจะเกลียดก็ตามสบายเนาะเพราะว่าไปเอาของทีไรลุงจิมบอกว่าทำ ยูทูบไหมไม่ได้ทำ
เป็นแม่ค้า
ก็ ก็เป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าก็อยู่กับลุงพลมามาตั้งแต่นั่นแหละ
เป็น เป็นแม่ค้า เคยหน้าแตกเคยหน้าแตกหลายรอบนะแม่ถิ่นเนาะ
หลายรอบแล้ว
ไปรับของไปรับของกิน
เวลาเขาแจกกับข้าว เวลาเขาแจกกับข้าว
เพราะว่าเขาเขาว่าเขาได้ว่าได้ทุกคนบางทีไป
เออ
อืม
แล้วเขาก็ถามเนาะ
เราก็อยากกินเนาะ
อืม
เราก็อยากกินเพราะ
เวลาแจกกับข้าว
พอเขาบอกไปทุกคนเราก็อยาก
ว่าเราเป็นแม่ค้าเราก็อยู่ที่
เออ
ไปแต่
นั่นเนาะประจำ
เออ
พอไปก็ไม่ได้
เวลา
ไม่ได้เป็น
เวลา
ลุง
YouTube
ไปรับนะเขาจะถามว่า ช่องไหนอ่าไม่มีค่ะ เป็นแม่ค้าไม่ได้ค่ะเขาแจกแต่ยูทูบเบอร์
ใช่
เราก็เลยเศร้าหน้าห้อยกลับมาบางทีเราก็อยากแบบ
ห้อยกลับมาแล้วเพราะว่าเรา เหนื่อยเหนื่อยเนาะในการที่เราไปหาของมาขายแต่แม่ค้าเราก็อยากกินเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า
เอ้าบางที
ได้กินทุกคนนะคะ
เราก็ได้กินแต่ตำบักหุ่งเนาะ
ใช่ ก็เลย
อืมแล้วยามเพิ่นไปตามแจกกันบ่
เพิ่นบางทีเพิ่นกันเลี้ยง
โกรธลุงจิมแล้วก็ไปแล้วไปหาเงินที่ขายของได้
มีมีเอฟ ซีไม่มีเอฟ
เจ้าก็ต่อว่าลุงจิมแต่บัดนี้
ซี ที่เขาให้ทำมาน่ะนะเนาะ
ต่อว่าลุงจิมนั่นแล้ว ก็
เอฟซี
สมัคร
ต่อว่าลุงจิมจริงๆนั่นแหละ
ที่ให้เขาทำมาน่ะนะทำมาแจกอะนะแล้วเขาเวลาซื้อแจกเสื้อผ้าเขาก็จะแจกแต่เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะไอเราเป็นแม่ค้าเราก็ได้แต่มอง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 
อืม
ใช่โอ
ไขว่คว้าหาโอกาสให้ตัวเองทันทีเลยใช่ไหม
้ ใช่แล้วนะ
ทำให้ลูกเปิดช่องให้บ่
อ่านหนังสือก็ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือก็ไม่เป็นโทรศัพท์ก็ไม่มี
นั่นแหละ
เอ้า
ไปขอเครื่องเก่าๆลูกชายมา เอามาทำโอ้ยมืดกับมืดมั่วกับมั่วไล่กับไล่
โอ้ยชีวิต ชีวิตของการเริ่มต้นเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ขอบคุณนะคะเอฟซี
ด้วยแรงกดดันนะคะ อยากกินของแก้เมื่อยอะ
ด้วยแรงกดดันจริงๆเพราะว่าเรา
น้องหนูนาจะกลับกรุงเทพหรือ
เรามุ่ง
เรา
จ๊ะ
หน้าคิดแต่ว่า
ไปเนาะ
ค่ะคุณพี่บรรลบสวัสดีค่ะ
เราจะหาอะไรมาขายวันนี้เนาะ
ใช่แ
อืม
คุณบัวทิพย์สวัสดีค่ะ
ต่ท่านลูกค้าลูกค้าก็
โอ้ดูโฆษณาอยู่ให้ค่ะหนูนาไปถ่าย
เนาะเขาก็มาเที่ยวมาเดินเยอะเนาะแล้วก็ขายหมด
ได้
ทำข่าวไปด้วยนะคะ
หมดแล้ว
เพียงแต่ไม่ได้ด่าลุงป้า
รอบนึงก็ไปอีกแล้วเนาะ
ขายหน่อ
โอ้
เพราะ
ไม้ก็
รัก
ว่าอยากได้
เยอะเนาะ
ลุงป้ามากเลยนะคะ
สดๆนะคะ
อยู่กับลุงป้ามาหลาย
เพราะว่าได้ขาย
แล้วแม่ทิน
ปีนะคะ
ตอนที่
มีแต่รักเด้อค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะเนาะบ่ด่าดอกเนาะ
ย้ายองค์ปู่มาอยู่ที่นี่ลุงป้ามาอยู่ที่นี่ไม่มีตลาดเขาแล้ว หน่อไม้ซ่องซาบลาเพราะมันมีห้อยหา
บ่ได้ไปเลยค่ะบ้านน้อยหนูนาก็ยังอยู่ค่ะ
มันไม่ได้ขายกล้วยข่อยซุกค่าเครื่องกระโลนกระเลงอยู่
บ้านน้อยหนูนาก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ
ต้องก็อยาก
เออ
เดี๋ยวมาก็มาพัก้ที่นี่เหมือนเดิม
โอ เนาะ พูดคุยทักทายไม่รู้ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุยเล่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนาะ
ก็ อดีตก็เป็นความจริงทุกอย่างนะคะไม่ได้ไม่ได้พูดเท็จแม้แต่นิดเดียวนะคะจริงๆทุกอย่าง
จริงไม่ไม่ได้แต่งนะ เนาะ
โอ้ยจริงทุกอย่าง
เนี่ย
ฟังแล้วก็อดขำบ่ได้
เอาพ่อแม่
ตอนนั้นโอ
อืม
ทินน่ะ พ่อแม่ทินน่ะเหยียบกับดักตอนนั้นน่ะ
อื้ม อืม
ไม่มีชีวิตรอดเนาะเพราะว่าไปคน
อืม
ไม่มีเพราะว่ามัน
เดียว แต่พ่อของแม่ดานี้ มีชีวิตรอดเพราะว่าไปกับแม่
ใช่
อืม
ก็ยังมีคนช่วยเหลือเนาะ
อืม
มีคนช่วย
เออก็เลยให้
ก็ยังมา
ถ้านึกภาพตอนนั้นน่ะเนาะร้อง้ไห้น้ำตาไหล
โอ
อืม
ทั้งคืนก็เนาะแม่ทินเนาะ
ใช่แล้ว
อืม อืม
จริง เพราะว่ามันทรมานนะอยู่
ทุกยากลำบากขนาดนั้น
ค่ะ
เพราะว่า
ไปคนเดียวนะอยู่ในป่าใน
เพื่อนๆของหนูนาค่ะ
ถนนหนทาง
เขาเนาะ
คุณหญิงเล็กพัน
ก็ไม่มีเนาะ
อืม
บุตรสวัสดีค่ะคุณพี่บรรลบขอบคุณนะคะ
ไฟฟ้าไฟฟ้าไม่ได้คิดว่าจะมีนะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
โอ้นะ จ้า
สู้ๆ
ขอบคุณนะคะมา
สู้ๆสู้ๆค่ะ
มาส่งเพื่อนนะคะแต่ก็มาเล่าอดีตให้เนาะ
<laughs>
YouTube ได้ฟังเพราะว่าทำ YouTube
จะได้เอฟซี จะได้ไม่เหงาไง